การต่อสู้ที่น่าลุ้นระทึกเมลเอ็มปะทะกับฟรีเซอร์ งานนี้หยาบแล้วไง กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในรายการ VS The Series นะครับ และตัวละครที่เราได้เลือกมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่น้องๆจาก YouTube เนี่ยได้ไหว้วานและขอมานะครับ ซึ่งก็ขอมานานแล้วล่ะนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ขอมาว่า
พี่ชายครับ ช่วยจัดเมลเอ็มเนี่ยปะทะกับฟรีเซอร์ให้หน่อย ผมอยากดูจริงๆเลยว่าสองคนนี้เนี่ยใครกันแน่ละมันจะชนะนะนะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่จัดให้เลย แต่ก่อนอื่นใดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยการวัดสเกลก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ซึ่งเราก็จะมอบสเกลช่วงท้ายๆเลย แต่เราเนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดอะไรมากมายนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยจะเป็นการอิงจากเนื้อเรื่องทั้งสองเรื่องเลยนะ และถ้าหากทุกคนเนี่ยพร้อมสำหรับการ vs แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะ เอาล่ะ เราไปรับชมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันที่ด้านประวัติของเมลเอ็มเล็กน้อยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนเมลเอ็มจะเกิดเนี่ยนะครับแม่ของเขานะครับหรือว่าราชินีมดเนี่ยก็ได้ทำการกินมนุษย์นะครับ พวกที่มีเนนหรือว่ามนุษย์พิเศษนั่นเองนะครับ พิเศษคนอื่นเขานะ ปกติเนี่ยถ้ากินมนุษย์ธรรมดาเข้าไปนะครับ มดที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่มีความสามารถเนนนั้น หรือว่าใช้เนนไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่นี่เนี่ยลูกสมุนมดนะครับก็ล่อจับพวกที่ใช้เนนเนี่ยเข้าไปให้ราชินีมดเนี่ยนะครับเขมือบกันเป็นว่าเล่นเลย และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยได้กินมนุษย์เข้าไปตั้งมากตั้งมายนะครับ เธอเนี่ยก็กำลังจะให้กำเนิดราชามดตัวน้อยนะครับ โดยที่ราชามดตัวนี้เนี่ยได้มีพลังทุกสรรพสิ่งหรือว่าสัตว์ทุกอย่างที่แม่มดกินเข้าไปเนี่ยนะครับหรือเจ้าราชินีมดกินเข้าไปเนี่ยคือเขาเนี่ยจะมีสรีระหรือว่า ดี เอ็น เอ ของสัตว์ที่ถูกกินเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือสัตว์ต่างๆนะครับยันมนุษย์เนี่ยนะครับก็คือรวมอยู่ในตัวเมลเอ็มทั้งหมดเลย จึงทำให้ร่างกายของเมลเอ็มเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยหลายร้อยเท่าเลยทีเดียว มาดูกันที่ความสามารถเล็กน้อยของเมลเอ็มกันเลยดีกว่านะครับความสามารถของเมลเอ็มเนี่ยด้านกายภาพนั้นนับได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านพละกำลังความเร็วหรือแม้กระทั่งความทนทานเนี่ยนะครับตัวเขาเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับภายในเรื่องณตอนนั้นนะฮะตัวของเมลเอ็มเนี่ยสามารถรับการโจมตีของเนเทโลเนี่ยสุดรุนแรงได้ทุกรูปแบบเลยนะครับโดยที่เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับมาในส่วนด้านเนนดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเนนหลังจากที่เขาเนี่ยเกิดใหม่นะครับซึ่งเป็นร่างเกิดใหม่จากพลังของยูปี้และก็พลูนั่นเองตัวของเมลเอ็มนั้นมีเนนสายพิเศษโดยกำเนิดมานานแล้วนะครับเกิดมาปุ๊บเฮียแกเนี่ยรอใช้เนนเนี่ยเป็นหมดแล้วนะฮะความสามารถแรกที่เฮียแกใช้เนี่ยก็จะเป็น N นะครับแน่นอน เนี่ยเขาจะสามารถรับรู้คนที่เข้ามาในวงของออร่าเขาได้นะครับซึ่งแน่นอนตัวของเมลเอ็มเนี่ยสามารถขยายออร่าเนี่ยเป็นแสงสีขาวได้นะครับและทำการวาร์ปไปยังจุดๆนั้นนะครับก็คือเฮียแกเนี่ยสามารถขยาย N เนี่ยทั้งปราสาทได้เลยแล้วก็วาร์ปไปจุดๆนั้นได้เลยนะฮะซึ่ง N เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบตรวจจับนะว่าเออใครอยู่ตรงไหนณที่ไหนบ้างก็จะสามารถไปได้เลยนะครับโดยความสามารถของเขาและความเร็วของเขานั่นเองในส่วนความสามารถต่อมานะครับ Aura Synthesis นะครับก็จะเป็นความสามารถที่เขาเนี่ยกินมนุษย์ผู้ที่มีพลังเนนเข้าไปนะครับจะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับและเนนเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยความสามารถต่อมา Metamorphosis นะครับจะเป็นความสามารถในการงอกปีกสีม่วงเนี่ยออกมาใช้บินในอากาศได้เอาง่ายๆก็คือเมลเอ็มเนี่ยก็สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงเช่นกันนะครับความสามารถต่อมา Raise Blast นะครับก็จะเป็นการระเบิดออร่าเนี่ยซึ่งเป็นการรวมออร่าไว้ที่มือนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการปล่อยออกไปนะครับโดยพลังของออร่าที่ระเบิดออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับสามารถเป่าโขดหินขนาดใหญ่เนี่ยให้หายไปได้เลยความสามารถต่อมานะครับโฟตอนนะครับซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนออร่าเนี่ยเป็นโฟตอนเล็กๆสีขาวนะครับโดยโฟตอนเนี่ยจะสามารถวัดรูปร่างคุณภาพและอารมณ์นะครับเนื้อหาในข้อมูลอื่นๆได้หมดเลยซึ่งตัวโฟตอนนี้นะครับเมื่อสัมผัสกับตัวบุคคลก็จะสามารถทำให้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับโดยไม่สามารถโกหกได้เลยเอาง่ายๆก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลแบบแม่นยำเลยนะครับถ้าหากตัวของโฟตอนเนี่ยตกใส่เป้าหมายนะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสามารถและก็พลังของเมลเอ็มนั่นเองต่อมานะครับมาดูในส่วนทางด้านฟรีเซอร์กันเลยดีกว่าฟรีเซอร์เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างและแข็งแกร่งแค่ไหนโดยฟรีเซอร์ที่ผมเอามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาค Z นะครับในช่วงที่สู้กับโกคูนั่นเองความสามารถของฟรีเซอร์ด้านกายภาพนะครับฟรีเซอร์เนี่ยสามารถรับมือตัวของโกคูได้นะครับซึ่งโกคูเนี่ยจะเป็นโกคูในร่างซุปเปอร์ไซย่าหนึ่งนะครับและแน่นอนว่ามีความแข็งแกร่งมหาศาลมากๆเลยนะครับจึงทำให้ฝีตัวของฟรีเซอร์เนี่ยถูกยกระดับไปด้วยอีกเช่นกันนะครับพละกำลังความเร็วและความทนทานเนี่ยเรียกได้ว่ามหาศาลจริงๆเลยนะครับมหาศาลแบบไหนครับยกตัวอย่างเช่นความทนทานนะครับดวงดาวระเบิดเนี่ยฟรีเซอร์ก็ไม่ตายนะฮะย้ำเลยว่าดาวระเบิดเนี่ยฟรีเซอร์ไม่ตายนะซึ่งนั่นเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าความทนทานของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวมาดูในส่วนความสามารถที่ฟรีเซอร์ใช้ดีกว่าในภาค Z นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยฟรีเซอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงร่างตัวเองนะครับเพื่อเพิ่มพลังทุกๆด้านของตัวเองเนี่ยได้ทั้งหมดและเรียกได้ว่าในแต่ละร่างเนี่ยเพิ่มมาแต่ละครั้งนะครับมหาศาลทุกร่างเลยในส่วนที่สองนะครับฟรีเซอร์เนี่ยสามารถปล่อยพลังงานจากนิ้วมือได้นะครับหรือเรียกได้ว่าดัชนีก็ว่าได้นะในส่วนที่สามนะครับฟรีเซอร์เนี่ยสามารถปล่อยพลังงานที่สามารถทำลายล้างดาวดวงหนึ่งเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับส่วนในส่วนที่สี่นะครับก็จะเป็นการใช้หางเนี่ยในการต่อสู้ของฟรีเซอร์เนาะเขาก็จะมีหลายรูปแบบนะครับรัดตัวเอยใช้หางตบหน้าใช้หางต่อสู้หรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยในส่วนต่อมานะครับตัวของฟรีเซอร์เนี่ยก็สามารถใช้พลังจิตเนี่ยแบบไม่ต้องสัมผัสตัวนะครับซึ่งก็คือแค่กำมือเนี่ยตัวของบุคคลนั้นนะครับก็สามารถแตกและละเอียดแล้วก็ระเบิดไปได้เลยนะฮะซึ่งง่ายม มากๆนะคนที่โดนท่านี้เนี่ยก็คือตัวของคุริรินนั่นเองนะในส่วนต่อมานะครับฟรีเซอร์เนี่ยก็สามารถใช้กงจักรสังหารได้แบบเดียวกันกับตัวของคุริรินนะครับซึ่งกงจักรนี้เนี่ยมันก็จะไล่ตามนะครับตัวของผู้ที่โดนไล่นะแน่นอนว่าจะไล่จนกว่าคนผู้นั้นเนี่ยจะโดนพลังนี้แล้วก็ตายไปนั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นขุมพลังย่อยๆของตัวฟรีเซอร์ในภาค Z นั่นเองนะครับเอาละต่อไปเนี่ยเรามาสรุปสเกลกันเลยดีกว่าว่าใครเนี่ยจะมีสเกลด้านไหนกันบ้างนะครับเริ่มต้นมาที่ด้านแรกดีกว่านะครับก็จะมีทางด้าน Strength Speed Durability นะตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของฟรีเซอร์เลยละกันนะครับเพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ยสามารถต่อกรกับตัวของโกคูเนี่ยเรียกได้ว่าความสามารถและความเก่งของโกคูในตอนนั้นนะครับการทำลายดาวดวงหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยากเลยในส่วนทางด้านพลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอมอบกับตัวของฟรีเซอร์เลยนะครับจริงๆเนี่ยแค่ในร่างแรกๆของฟรีเซอร์นะครับก็สามารถทำลายล้างดวงดาวเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วนะในส่วนทางด้านความสามารถนะครับต่างๆเลยตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของเมลเอ็มเลยนะครับซึ่งเมลเอ็มเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าจะนับเนี่ยคือมากกว่าตัวของฟรีเซอร์นะครับแค่พื้นฐานเน้นสี่มหาวิถีเนี่ยก็เยอะมากกว่าตัวของฟรีเซอร์แล้วนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยด้านความสามารถนะครับตัวของเมลเอ็มเนี่ยจึงได้ไปเอาละละครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ชนะนะครับและคนที่ชนะนั้นก็คือตัวของฟรีเซอร์นั่นเองทำไมฟรีเซอร์จึงชนะใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยระดับพลังเนี่ยคือต่างกันเกินไปนะครับฟรีเซอร์เนี่ยสามารถทำลายล้างดวงดาวเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับแค่นิ้วจิ้มเนี่ยดาวก็แตกแล้วนะฮะและในส่วนที่สองนะครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยค่อนข้างห่างชั้นกันเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าดาวระเบิดเนี่ยตัวฟรีเซอร์ก็ไม่เป็นอะไรนะครับและไม่ตายด้วยนะแต่ว่าตัวของเมลเอ็มเนี่ยแค่โดนระเบิดกุหลาบนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบจะแหลกละเอียดแล้วล่ะครับเกือบจะขีดแล้วนะคือถ้าหากจะสู้จริงๆเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถสู้พลังของฟรีเซอร์ได้อยู่แล้วล่ะครับเฮียแกเนี่ยใช้มือเดียวก็ระเบิดโลกทิ้งได้สบายแล้วนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นฟรีเซอร์นะครับที่ชนะได้ง่ายๆเลยและนี่เนี่ยก็คือผลการ vs ในครั้งนี้นั่นเองนะครับและถ้าหากน้องๆคนใดเนี่ยยังมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย